สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้ของที่ส่งไปเคลมจากเมนทาแกรมแล้ว ได้กล้อง GoPro มาแล้ว เดี๋ยวเราจะดูข้างในว่า จะเป็นยังไงจะใช่ของใหม่หรือเปล่า ด้านนี้เลย GoPro 8 ที่ส่งไปเคลม เราจะดูว่าข้างในจะเป็น รูปแบบไหน แล้วเราได้ตัวใหม่มา โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดตัวนี้ เดี๋ยวดูข้างในมีอะไรบ้างแงะ ครบไหม อุ้ย มีแบต ใส่ชาร์จ โอเค ใหม่หมดเลย ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลย โอเค ทุกอย่าง โอ้ ได้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เราไม่ได้ส่งไปเพราะเราติดเนี่ยเราได้มีอีกอันหนึ่ง โอเค ทุกอย่าง โอเค ได้ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู กล้อง ว่าเป็นยังไง ดูสิ เขาจะให้เรา set up กล้อง โอเค ถือว่าได้ เดี๋ยวจะขอทดลองใช้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ อันนี้แล้ว โอเค สักครู่นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า ได้ละไม่มีจุดไม่มีอะไร อ๋อ มองเห็นไหมเนี่ย มันสะท้อน แต่ก็ต้องจะตั้งค่าใหม่หลายอย่างอยู่ อันนี้ก็ถือว่า ได้ละ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาในการใช้กล้องนะ ทดสอบกล้อง เดี๋ยวจะลองไปทดสอบข้างนอกดูก่อน ตอนนี้จุดสีฟ้าก็ไม่มีละ เพราะได้เครื่องใหม่มาเลย ได้เครื่องใหม่กล่องใหม่ ใหม่หมดเลย โอเค จากเมนทาแกรม จะมีป้ายของเมนทาแกรมแท้เลย เดี๋ยวยังไงก็ จะทดลองใช้ดูก่อน ตอนนี้ก็ได้กล้องมาละ สรุปการเคลมก็คือ ถ้าจะให้เร็วหน่อยก็ต้องส่งไปที่ เมนทาแกรมเลย เพราะมันจะเร็วกว่าส่งไปให้กับทางร้าน เผอิญเราส่งไปที่ทางร้านมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นเมนทาแกรมนี่จะได้เร็วเร็วมากๆ เวลาถ้าเกิดกล้องใครมีปัญหาก็ส่งไปที่ศูนย์โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็คอยติดตามเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะได้เร็วมากๆ เจ้าหน้าที่บริการดี โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ